โอเคน่าจะได้ตัดเอา เมื่อกี้เกมบั๊กจริงเหรอ น่าจะไม่บั๊กหรอกนะ อือฮึ มา ฮะฮะ อือฮึ ไม่น่าวะเกมบั๊กไม่ใช่ อือฮึ อือฮึ อันนี้พร้อมกัน <laughs> อันนี้อันนี้มั่วเลยเนี่ย โด มี เร มิโด มิเร มี โอเค เหมือนมันเกมบั๊กนะเมื่อกี้นะ ไม่รู้มันให้กดอะไร อ่า โอเคมา ตัวใกล้ไม้เนื้อปากเนี่ย โอเค กดมั่วนะเมื่อกี้เออได้อยู่ อืม เนี่ยจะให้ร้องเพลงแล้วเนี่ย โด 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 มี มี เร มี มี มา โด มี เร มี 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 โอเคนี่แหละเออเมื่อกี้เกมบั๊กไอ้สัส เล่นอยู่นะเมื่อกี้น่ะบั๊กเฉย นั่นแหละมันเริ่มคืบคลานเข้ามาแล้ว ว้าว รอด ไปไหนต่อ โอเคเลขจังหวะเรียบร้อยมา ทางนี้โอเคน่าจะเป็นทางเดียว เออเมื่อกี้เกมบั๊กไอเวน โดง อือหือ โอ้โหงานหยาบ โอเค ไม่พังนะ กด E ไม่ได้ใช่ไหมฮะ ฮะ อ๋อ โต โฮ ฮะ ฮะ ฮ่าฮ่าอยู่แล้ว ทัน โต โฮ ฮะ มีไหมมันจะหล่นมาอีกเยอะๆใช่ไหม อ๋อ ฮะ ฮะ ฮึ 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 โฮ โฮ โฮโฮโฮ โอ้ยนี่แหละมันมาเรื่อยๆ ฮะฮะ โด ปูน ปูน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  ชึก ฉัก ปูนปูน ปูน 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 ชึกฉักชึกฉัก ชึกฉักชึกฉัก ชึก ปูนปูนชึกจักได้เฉยไอ้สัตว์ <laughs> ไอ้เกมมันก็สนุกมันอยู่นะ อ่าฮะ อ๋อ โอ้ อ่าฮะ มันไปแล้วนี่หว่า โด อืม อืม ติดอะไรวะ อีกแล้ว โอเคสวยงาม ถึงไม่ถึง อ่า โด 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 เร โด อืม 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 อ่า โด โด เอาใหม่ โด เร ให้ไปเถอะ ให้ไปเถอะ เออ นั่นแหละ มาด่านหิมะตอนไหนวะ อ่า โด ฮา โด โด อ๋อ โด เอ โด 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 ฮา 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 โด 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 ฮะอ๋อ ยังไงวะ อา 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 เฮฮา จะโดดขึ้นไปยังไงประเด็น เดี๋ยว โอเค คิดออกแล้ว โด ฮาโอฮา น่าจะได้นะ โอเค ลองดู เดี๋ยวลองดู ไม่ถึง อ๋อโอเคคิดออกแล้ว โอเค ได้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  ไม่ถึงเหมือนเดิม อืม โด อืม ยังไงก็ไม่ถึง อ่า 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 น่าจะได้อันนี้น่าจะได้ รอ ชวบ ต่อเนื่องต่อเนื่องเออ มันเล่นมันเสียงกันอะ อ่า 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 ทำไม อ่า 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 น่าจะได้นะ โอ้ ทำไม <coughs> อ่าอ่า อ่า อ่า <coughs> อ่า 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 ถามว่าถึงไหมไม่ถึงหรอก อ่า อ่า <coughs> อ่า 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 ไม่ได้ อ่า ฮา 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 ลองดูดิ ไม่ได้ เดี๋ยวน่าจะไต่ระดับค่อยๆไต่ระดับไปทีละอย่าง ฮา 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 รอ โดดถึงไหมวะน่าจะไม่ถึง โอเค เดี๋ยวค่อยๆไต่ระดับเอาก็ได้ อ่า นั่นไงตกจนได้ อ่า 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 โด ฮา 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 โด โอ โฮ ฮาโฮ โอเคถ้าจะโดดได้มั้ง เว้นระยะให้โดดอยู่ เนี่ยขึ้นทางนี้ ใช่ไหมยังไงได้ทีตัดเอาตัดเอาชับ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  อืม อ่า โอเค ยังจะหัวเราะกันเนี่ยปาของใส่กันเนี่ย อือฮึ โดดดึงป่ะ โอเคขอบคุณครับ โด เร เฮ เฮ โด โฮ โฮ อา โดดได้ไหมเนี่ย เราต้องไปฝั่งนี้ใช่ไหม ฮา ต่ำกว่านี้ โด ฮา โอเคต้องรีบ ขอบคุณครับ ข้างบนให้ทำอะไร โอเค อือฮึ โอเคถึง <laughs> โอเคจังหวะอาสามหนึ่งและสองและสามและสี่ โอเคอ๋อให้ให้เพื่อนเข้าไปข้างบน สองสามและสี่ สองสาม อือฮึ ฮะ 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 โจะ โจะ โจะโจะ โจะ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  โจะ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  เนี่ยโจะ โจะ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 เอาใหม่เอาใหม่ โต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  โต โต ตึกตึกตึกโต โต โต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  โต โต ไม่ได้อีก ฮะ อีกแล้ว โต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  โต โต ไม่ได้อีก โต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  โตโตโต โตโต ฮะ โปะ โปะ โป๊ะ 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 ไม่ได้ โป๊ะ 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 ไม่ได้โป๊ะ โป๊ะ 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 โป๊ะโป๊ะโป๊ะ ยังไง สุดยอด โต๊ะโป๊ะโป๊ะอยู่ โอเคยังไปไม่ได้ โอเคซ้ายโล่ง อ่าฮะ อืม อืมอ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อโอเคตามเสียงเราใช่ไหม ฮะ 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 อืม อืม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  อืมอืมอืม โอเคขึ้นไปโดดเรื่อยๆเลย ฮะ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  ฮัลโหลฮัลโหล โอเคโดดมาสูงที่สุดแล้ว ทำอะไรเหรอ cutscene อ๋อ อ๋อ เด้งเด้งเด้งเล่นเล่น <laughs> โอเค มองอะไร ไม่นะอ๋อยังยังยัง อือฮึแล้วไงต่อ อ้าวอย่าทำหน้าอย่ามันทำหน้ายูขนาดนั้นสิ ต้องโดดลงไปใช่ไหม ยังจะหัวเราะอีกขอดูด่านนะ ว่าเล่นถึงไหนละโอเค มา ต่อไป แต้วเหนีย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 ว โอเค โดดลงมาเรื่อยๆเลย ไปได้เวลาตีกลองครั้งสุดท้ายแล้วใช่ไหมเพื่อน เราจะลาจากกันแล้วใช่ไหม เอาเอา อ๋อเพื่อนจะตีให้ โอ้โหได้เวลาลาจากกันแล้ว โอเคน่าจะไกลจากเสียงกลองแล้ว ยังไม่ให้อีกเหรอ อ้าว ติดอะไรเนี่ย cutscene เหรอ โอเค cutscene อ๋อ โอเค ได้วะ เดี๋ยวขอดูเวลาก่อนนะ เพราะว่าด่านมันนานมากนะ โอเค ดึกแล้ว น่าจะได้ตัดคลิปไวๆนี้ เร็วๆนี้ โอเคครับ สำหรับที่นี้ตัดคลิปไปเท่านี้ครับ บ๊ายบาย จุ๊บๆ มา